ลูกสาวตามหาพ่อที่หายไปค่ะพ่อเป็นพ่อค้าขายหมูเด้งหายออกจากบ้านไปก็เลยอัดคลิปนะคะเผื่อว่าใครพบเจอแจ้งเบาะแสให้หน่อยเธอพูดไปเธอก็ร้องไห้ไปสุดท้ายเพิ่งเจอนะคะพ่อเสียชีวิตอยู่ในป่าและมีโซ่มัดข้อเท้าเอาไว้ด้วย
ฝากทุกคนช่วยดูหน่อยนะคะ คุณพ่อออกจากบ้านไปวันจันทร์ที่30ช่วย ดูหน่อยนะว่าเผื่อมีผู้ชาย ใส่เสื้อลายทหารปั่นจักรยาน ถ้าใครพบเห็นสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรเลยนะคะ พิกัดตากล้องนครปฐม
ก็อยากจะเจอพ่อค่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงประกาศตามหาคนหายผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะล่าสุดค่ะสภ.สามควายเผือกจังหวัดนครปฐมได้รับแจ้งนะคะว่าคนเลี้ยงวัวไปเจอชายรายหนึ่งนอนเสียชีวิตกลางป่าในตำบลมาบแคอำเภอเมืองพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูเป็นศพของนายสุภกฤษทับสุขอายุ55ปีค่ะตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นหญ้าสูงขึ้นปกคลุม ห่างจากถนนสักประมาณ20เมตรเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสัก2วันนะคะ แล้วนอนเสียชีวิตอยู่บนกระสอบปุ๋ยสวมเสื้อแขนสั้นลายทหาร ถ้าดูจากคลิปที่ลูกสาวโพสต์เบาะแสสุดท้าย เป็นเสื้อตัวเดียวกันกับที่ลูกสาวโพสต์เอาไว้และประกาศตามหาเลยค่ะเป็นชุดสุดท้ายที่ผู้ตายสวมใส่และบริเวณข้อเท้าซ้ายอะค่ะมันมีโซ่รัดแน่นคล้องด้วยแม่กุญแจปลายข้างหนึ่งไปผูกติดอยู่กับต้นไม้นอกจากนี้มีรองเท้าแตะสีชมพูตกอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมีผ้ากันเปื้อนสีฟ้าแขวนอยู่ที่ต้นไม้ที่ผูกกับโซ่ใกล้กันก็เจอขวดน้ำหวานสีแดง1ขวดขวดน้ำเปล่า1ขวดขวดน้ำอัดลมแล้วก็ซองยาฆ่าหญ้า3ซอง แล้วก็รถจักรยานสีชมพูล้มอยู่ใกล้กับศพ ทีนี้ ตำรวจตรวจสอบแล้วว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับที่ภรรยาได้ไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่โรงพักสภ.เมืองนครปฐมทีนี้คนที่เจอร่างคนแรกอะค่ะคือคนเลี้ยงวัวที่ชื่อว่าธรรมทัศน์บอกว่า เอาวัวมากินหญ้าแถวนี้แต่พอเดินเข้าไปเจอศพปุ๊บรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยไม่รู้เหมือนกันว่าบุคคลรายนี้เป็นใครตกใจแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาดูก่อน ทางทีมแพทย์เองตอนนี้นะคะก็เก็บร่างไปส่งโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรอีกทีหนึ่งว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
ล่าสุดผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีคุณอนุมาแคนดาครับลงพื้นที่ไปที่จุดพบศพไม่มีคนเลยครับสภาพเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีแต่ป่าแล้วก็เหลือเพียงร่องรอยคราบน้ำเหลืองของผู้ตายอยู่ตรงนั้นเล็กน้อยนะครับไม่มีบ้านคนไม่มีคนแวะเข้าไปทำอะไรเลยมันเปลี่ยวมากนะครับทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตห่างจากจุดพบศพประมาณสัก2 กิโลหน้าบ้านประตูล็อกไม่มีใครอยู่คือบริเวณหน้ารั้วบ้านเราไปเจอจดหมายฉบับหนึ่งเป็นกระดาษเขียนไว้ด้วยดินสอเขียนบอกว่าพ่อกลับบ้านนะหนูคิดถึงอันนี้ลูกสาวน่าจะเขียนเอาไว้นะครับแล้วทีมข่าวก็พยายามหาแวดล้อมจะคุยกับเพื่อนบ้านแต่ไม่มีเลยเนื่องจากว่าใกล้ๆกันเนี่ยเป็นพื้นที่การเกษตรทั้งหมดนะครับ สุดท้ายทีมข่าวก็ไปทราบว่า นายสุภฤกษ์คนตายเขามาซื้อของบางอย่างอยู่เพราะว่าตอนที่ไปพบศพก็เจอกับพวกกระป๋องน้ำด้วยเราก็เลยเดินทางมาที่ร้านขายของชำห่างจากบ้านของนายสุภฤกษ์ประมาณสัก1 กิโลเมตรก็คือระยะทางครึ่งหนึ่งก่อนที่จะไปจุดพบศพปรากฏว่าเราเจอกับแม่ค้านะครับนางธนิตาอายุ51บอกว่านายสุภฤกษ์เขาแวะมาซื้อเครื่องดื่ม3ชนิดจริงตอนแรกเนี่ยแกจะมาเติมลมยางรถจักรยานแต่บอกว่าไม่มีสักพักหนึ่งก็เลยไปหาของในตู้เย็นได้น้ำแดงมาได้น้ำเปล่ามาแล้วก็จ่ายเงินยิ้มแย้มตามปกติแต่สงสัยเพราะปกติแกไม่ปั่นจักรยานแกจะมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์เขาบอกเป็นลูกค้าประจำเลยนะแต่ไม่คิดเลยว่าหลังจากที่มาที่นี่แล้วจะหายไปคุณออนก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่าแกมาซื้อน้ำที่นี่จริงหรือเปล่าปรากฏว่า29กันยายนตอนสัก 4:17 น.ลุงแกมาที่นี่จริงๆนะครับหลังจากที่เดินเข้าไปในร้านแล้วก็เลือกซื้อน้ำเป็นน้ำเขียว1น้ำดื่ม1จ่ายเงินไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณธนิตา คือปั่นจักรยานมานั่นแหละคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็เดินหิ้วถุงเครื่องดื่มออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเอาจักรยาน 4:18 น.เนี่ยเห็นนายสุภฤกษ์ปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปจุดพบศพนะครับลักษณะการสวมใส่ชุดก็เป็นชุดเดียวกับที่พบศพก็คือใส่เสื้อยืดลายพรางกางเกงขาสั้นสีดำไม่ได้ใส่เอี้ยม หลังจากที่ผ่านมุมนี้ไปคุณออนก็ไปไล่กล้องวงจรปิดต่อจนกระทั่งถึงใกล้จุดเกิดเหตุประมาณสัก170 เมตรเห็นนายสุภฤกษ์เนี่ยแต่งตัวเหมือนเดิม ขี่จักรยานคันเดิมเข้าไปที่จุดพบศพนะครับแต่คุณออนตั้งข้อสังเกตบอกว่าไอ้ตอนที่ออกมาจากร้านชำน่ะ 4:18 น.แต่กล้องตรงเนี้ย 4:26 น.มันห่างกันแค่กิโลเมตรเดียวแต่แกใช้เวลาปั่นจักรยานถึง8 นาที ทั้งที่เป็นคนในพื้นที่คือตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะหลบฝนอยู่เพราะตอนนั้นฝนตกนะครับลองฟังเสียงคำยืนยันจากแม่ค้าคุณธนิตาว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยมาแวะซื้อของก่อนที่จะหายไปจริงๆ
ก็มาปกติ ปกติเหมือนที่แกเคยมาหน้าตาก็ไม่ได้ เครียดหรืออะไร พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แกมาซื้อของแกปกติอยู่แล้ว ไม่พูดอะไรเลย ก็คุยแค่ว่าทำไมขี่จักรยานมา ก็แกก็บอกว่าออกกำลังอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เย็น29แกมาใช่ไหมก็คือปกติ แต่พี่ก็ไม่ได้สังเกตว่าแกขี่ จักรยานกลับบ้านหรือว่าไปทางไหน ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร จนอีกวันหนึ่งแฟนเขามาถาม ถึงได้รู้ว่าแกยังไม่กลับ โอ้ใจหายสิ ไม่คิดว่าแกจะ ไปทำแบบนี้ไงก็คิดว่าแกจะมาซื้อ กินปกติ อะไรอย่างนี้
ตอนนี้ตำรวจสภ.สามควายเผือกนะครับเร่งประชุมเลยเพราะสิ่งที่มันคาใจอยู่ตอนนี้คือคนในครอบครัว ให้การไม่ตรงกันตำรวจก็เลยตั้งปมไว้หลายเรื่องถึงแม้ว่าภรรยาเขาจะเดินทางมาแจ้งความคนหายเอาไว้ตอนเย็นของวันที่30นะครับคือ1วันหลังจากที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบร้านขายอุปกรณ์การเกษตรก่อนว่ายาฆ่าหญ้าที่พบใกล้ๆกับศพเนี่ยแกเป็นคนไปซื้อเองหรือเปล่า
อืม
อ๋อเอายังเป็นปริศนานะครับแล้วไอ้เรื่องโซ่เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่